ขุนแผน ยอดขุนศึกผู้ยิ่งใหญ่เพื่อนจะไปรบสิ่งแรกที่เพื่อนทำคือเรียกมาสีบอก ขุนแผนลงจากหลังสีหมอกเดินขึ้นเรือน แกเวลาแฟนไปออกรบแล้วพี่ครับในวรรณคดีท่านแต่งเอาไว้ว่า ลำดวนเอ้ย พี่จะด่วนไปก่อนแล้ว ทั้งเกศแก้วพิกุลยี่สุนสี กาดเตยร้างห่างสิ้นกลิ่นมาลี จำปีเอ้ย อีกกี่ปีจะมาพบ รากไม้จะต่างหมอนดอกอนาถ ดาวด่างจะต่างใต้หน้าใจหาย ลงบันไดใจเกียนเดียวขาตาย น้ำตา ตกกระจาย ฟังซ้าย ลงบอกให้รู้ไว้